ที่นี่เครื่องเล่นเยอะมากเลย
ผมอยากเล่นเครื่องนี้ครับ
เห็นแล้วน่าสนุกจะเล่นทุกเครื่องเลย มูบินระวังลื่น
โอ้ยเจ็บจัง โอ้ย
ไปเลยเร็วเดี๋ยวไปสนุกกัน
เย้ เย้เย้เย้
เด็กๆ คะ วันนี้มะพาพวกหนูมาเที่ยวที่สวนสนุกแล้ว นาดาคะยังไงแล้วหนูอ่ะดูแลพี่ๆ แล้วก็น้องด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ มาไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลเพื่อนๆและน้องๆให้ดีที่สุดค่ะ
ดีมากค่ะ งั้นอีกสักประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวมะจะมารับพวกหนูนะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ไปสนุกกันเลยนะคะ
เย้ เดี๋ยวเราจะไปเล่นแล้วต้องถอดรองเท้าก่อนนะ โอเค
โอ้
ที่นี่เครื่องเล่นเยอะมากเลย
ผมอยากเล่นเครื่องนี้ครับ
เห็นแล้วน่าสนุกจะเล่นทุกเครื่องเล
เราว่าได้เครื่องนี้ก็ดีกว่า
ย พวกเราเล่นได้ตามสิทธิแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กติกา ใครสงสัยอะไรไหม
ผมครับว่าสิทธิคืออะไรเหรอครับ
สิทธิคือเราสามารถเล่นเครื่องเล่นได้ตามที่กำหนดไว้ อย่างที่นี่จำกัดจำนวนผู้เล่นไม่เกินเจ็ดคน
พวกเรามาสี่คนก็เราก็สามารถเล่นได้หมดเลยสิ
ใช่เลย
น้องๆต้องดูให้ดีนะคะ เราสามารถใช้สิทธิในเครื่องเล่นได้ตามกติกาที่เขากำหนดไว้ ถึงจะปลอดภัย ถ้ามั่นใจว่าทำได้ เราก็ไปสนุกกันเลย
ขึ้นไปเลยไม่ได้เหรอขี้เกียจรออยากเล่นแล้วอะ
ไม่ได้จะต้องเข้าแถวต่อคิวเพื่อความเป็นระเบียบและความปลอดภัย ใช่เราต้องเคารพสิทธิคนอื่นโดยไม่แซงคิวเพราะทุกคนก็มีสิทธิเท่ากัน
เราไม่อยากให้ใครมาแซงคิวเรา เราก็ต้องไม่ไปแซงคิวคนอื่นนะ
ผมไม่ใส่คิวดีกว่าทำตามกติกา
ใช่เลย มูบินทางนั้นทางลงห้ามขึ้น
ไม่เอาผมจะขึ้นทางนี้
มูบินระวังลื่น
โอ๊ยเจ็บจังโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยมูบีม
มูบินเป็นอะไรเป็นยังไงบ้าง
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บจังผมไม่น่าทำผิดกฎกติกาเลย
การไม่ทำตามกติกาอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะ
อุ้ย ต่อไปผมจะทำตามกฎกติกานะครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่คุณแม่จะมารับแล้ว เราไปกันเถอะไป
สิทธิกับกติกามีไว้ให้ปฏิบัติ หากฝ่าฝืนอาจเป็นเช่นนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังโอ๊ยโอ๊ย
น้อยออกน้อยออก นั่นมามาแล้ว
เย้
เป็นไงบ้างคะเด็กๆเล่นสนุกไหมชอบกันไหมคะ
หนูชอบทุกอย่างเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะสนุกมากเลยค่ะ
เครื่องเล่นทุกอย่างที่นี่สนุกที่สุดเลยจะมาเล่นที่นี่อีกให้ได้
จะเล่นให้สนุกเราต้องทำตามกฎกติกาจะจำไว้เลย
หมูบีนบ่นอะไรอะคะลูก
ไม่ครับไม่ครับ
ถ้าเล่นสนุกนะกลับไปทุกคนต้องอ่านหนังสือเรียนด้วยรู้ไหม
ค่ะ
ดีมากปะงั้นเรากลับกันเลยดีกว่า มา
สิทธิและกติกาเป็นของคู่กันนะคะพูดง่ายๆก็คือสิทธิเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ส่วนกติกาก็คือข้อกำหนดหรือกฎระเบียบเพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นอย่างมีความสุขสนุกสนานเราจะต้องทำตามอะไรคะ
กติกา
ถูกต้องค่ะทำตามกติกาปรบมือค่ะปรบมือ